ได้มาแล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบอาหาร
นี่ก็น่าจะเยอะแล้วนะ
<laughs> ถ้วยที่สองผ่านไปถ้วยที่สามต้องผ่านมา สวัสดีครับผมพุทธนะครับ ในวันนี้ผมเดินทางมากับทีด้วยกันสองคนนะครับพี่ๆซึ่งผมและทีนั้นไม่ได้เดินร่วมทางด้วยกันมาหลายคลิปแล้ว
สวัสดีครับผม ใช่ครับผม
นะครับช่วงพักพักหลังมานี้ก็จะต่างฝ่ายต่างแยกกันถ่ายคลิป
ใช่ครับ
นะครับ ยังไม่รู้เช่นกันว่าเราจะไปนอนกันยังที่ไหนนะครับแต่ว่าป่าที่นี่ต้องระวังอันตรายไปอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวทากดูดเลือด นะครับยิ่งช่วงนี้เข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับในป่ามันค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นอยู่มากๆนะครับ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ จะเป็นเส้นทางน้ำไหลลงไปยังด้านล่างนี้เรื่อยๆนะครับผม ไม่รู้ว่ายังจุดไหนเป็นพื้นที่ ลับๆนะครับที่เราจะ นอนป่ากันในคืนนี้ก็ต้องมารอดูกันครับ นี่จะเป็นคราบของงูตัวใหญ่เลยนะครับ ซึ่งเขามาลอกคราบไว้ในช่วงระหว่างล่องทางเดินนี่เลย อาจจะเป็นพวกงูเห่าดงนะครับทุกคน ตัวยาวเฟ้ยเลย ผมและทีเดินมาลึกแล้วก็ไกลมากแล้วนะครับ ซึ่งเป็นป่าที่ยังไม่เคยเดินทางเข้ามาก่อน นะครับจะมีร่องน้ำที่ไหลผ่านลงมาจากช่องนี้ เยอะมากๆนะครับเป็นน้ำสายหลักที่ น่าจะลงไปบรรจบกับแม่น้ำใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับที่เราได้เดินขึ้นมา สรุปว่าคืนนี้เรานอนที่นี่ใช่ไหมที
ใช่ครับผม
เดี๋ยวคงต้องพักสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าทีบ่นว่าปวดไหล่
ใช่เพราะว่าแบกกระเป๋าค่อนข้างจะหนัก
<laughs>
น่าจะประมาณเกือบสามสิบโลได้นะครับ
โอ้โห
แบกมาตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงอะ
สิบเอ็ดโมง
ตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าโอ้ไกลมากครับ
<laughs> ไกลมาก
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา จะวางแผนกันก่อนนะครับทุกคนไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะนอนในรูปแบบไหน ซึ่งเราใช้แบบท่อนไม้ไผ่นะครับ ยาวอย่างด้านนู้น ตัดข้ามมาอีกฟากหนึ่งนะครับ ยังจุดนี้เลย ไม้ไผ่ลำนี้ความยาวก็อยู่ประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ สักสิบสองเมตรได้นะพี่ๆ ยาวมากๆ ซึ่งผมและทีก็จะนอนเปลใกล้ๆกัน
ใช่ครับ
นะครับ ในคืนนี้แต่ว่าเรากินเวลาไปนานมาก นะครับ อยากจะบอกพี่ๆว่าตอนนี้เนี่ย สี่โมงสามสิบเก้านาทีแล้วนะครับ ใกล้ๆจะห้าโมงละ หาก่อไฟกันก่อนนะครับ ไล่พวกยุงแมลงต่างๆ ให้พ้นไปจากที่พักที่นี่ นะครับ แล้วก็ผมคิดว่าจะเดินหาดูยังยอดลำธารตรงนี้หน่อยว่า มีอะไรบ้างที่เราสามารถนำกลับมากินได้ในเย็นนี้นะครับ ดงกล้วยป่าดงนี้ ผมเจอหัวปลีอยู่ด้านบนหลายหัวเลยนะครับ เดี๋ยวคงจะล้มต้นกล้วยป่าสักต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะ ทำเมนูหัวปลีกินกัน ได้มาแล้วนะครับสำหรับวัตถุดิบอาหาร ในป่าที่ผมเจอในตอนนี้นั่นก็คือหัวปลีป่านั่นเอง นะครับ หัวใหญ่มากๆครับทุกคน หัวเดียวผมคิดว่าน่าจะเพียงพอสำหรับเราทั้งสองคนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะนำไปทำอะไรกินกันก็ต้องให้พี่ๆรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ ในระหว่างนี้เองป่านั้นใกล้ที่จะมืดเข้ามาทุกทีละ ไม่รู้ว่าทีนั้นก่อไฟเสร็จแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวรีบ เดินทางกลับลงไปยังจุดนี้ดีกว่า แมลงร้องดังมากครับทุกคน เดี๋ยวจะล้างหัวปลีนะครับแล้วก็เราจะเริ่มลงมือ หั่นซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ หัวปลีหัวใหญ่มากนะครับแต่ว่าลอกเปลือก ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยนะครับหัวเขาก็เริ่มที่จะเหลือเพียงแค่น้อยนิดเท่านั้น วันนี้นะครับผมเลือกที่จะทำเป็นเมนู ยำหัวปลีใส่ปลากระป๋องนะครับ โดยเราก็ต้องเตรียม เครื่องเคียงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวหอม ตะไคร้นะครับพริกสดมะนาวนะครับทุกคน องค์ประกอบต่างๆในการที่เราจะ ยำหัวปลีกินได้ โดยตอนนี้หัวปลีของผมเนี่ยกลายเป็นสีม่วงแล้วนะครับซึ่งผมล้างน้ำสะอาดไปครั้งสองครั้งแล้ว นะครับแต่ช่วงแรกเป็นสีขาว โดยเราก็จะใช้เฉพาะ เนื้ออ่อนๆเท่านั้นนะครับทุกคนเพราะว่า อย่างเจ้าตัวนี้เหมือนจะเป็นคล้ายๆลูกกล้วยป่าตอนนี้เขายังอ่อนนะครับในแบบนี้ถ้าหากเรากินผสมไปแล้วมันจะมีความฝาดเป็นอย่างมากนะครับในส่วนนี้ผมจะทิ้งทั้งหมด ใช้เป็นเฉพาะเปลือกที่เขาห่อหุ้ม นะครับตัวหัวปลีอ่อนๆนั้นเท่านั้น ส่วนประกอบของเครื่องยำนะครับก็จะมีหัวปลีป่านะครับที่ได้ไปหามาส่วนนี้ จะเป็นตะไคร้ซอยนะครับหอมแดงซอย แล้วก็มะนาวนะครับพริกสดอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่เราจะยำไว้อย่างเดียวนะครับ ก็จะใส่ในกระบอกไม้ไผ่นี้ บีบมะนาวลงไปนะครับ หากต้องการความจี๊ดจ๊าดก็ใส่ไปเยอะนิดนึง เม็ดถั่วคั่วนะครับที่ผมจะใส่นำลงไป อันนี้คั่วมา สุกเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะทุกคน ยำปลากระป๋อง ใส่หัวปลีป่านะครับ ทุกอย่างนะครับที่ได้ยำรวมกันไป มีถั่วลิสงอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำไปให้ทีชิมกันว่ารสชาติเป็นยังไง อ่ะทีลองชิมดูหน่อยนะครับ
อืม
ขอตามความเป็นจริงนะ ไม่ต้องอ้อมค้อมกันเลย เป็นยังไงบ้างครับ
รสชาติเนี่ยมีความมันนะครับคิดว่าน่าจะมาจากถั่วลิสงใช่ไหมเพื่อน
ใช่ใช่เป็นถั่วลิสงทอดครับ
แล้วก็ มีกลิ่นหอมตะไคร้ มีความเปรี้ยว แล้วก็หวานคือครบทุกอย่างเลยนะครับเผ็ดนิดหน่อย
ครบทุกอย่างเลย อยากถามว่าทีเคยกินไหมครับสำหรับเมนูนี้
อร่อย ซึ่งเมนูหัวปีป่าเนี่ยเพิ่งเคยกินนี่เป็นครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรกเนาะ
ใช่ส่วนมากก็จะกินแต่หัวปีกล้วยน้ำว้านะครับ
หัวปีก็คืออยู่ตามบ้านนะครับ
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกอร่อยมากครับ
ครับผม
อันนี้ไม่ได้อวยนะอร่อยจริง
อร่อยจริงนะ
อร่อยจริงครับ
<laughs> โอเคก็กับข้าวของเราเสร็จกันไปทุกอย่างแล้วนะครับ โดยทีก็แกง เป็นแกงกระดูกหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้โห น่ารับประทานมากๆครับทุกคน ผมเห็นทีตุ๋นตั้งแต่ในช่วงตอนเย็นแล้วนะ
<laughs> ประมาณเกือบสองชั่วโมง
ใช่เกือบสองชั่วโมงแล้วนะครับ รอบๆป่าตอนนี้ก็มืดทั่วทั้งป่านะครับทุกคน เดี๋ยวคาดว่าเราจะจัดแจงที่กินข้าวกันนะครับ เปื่อยใช่ไหม
อืม
กับข้าวเราวันนี้ถือว่า อร่อยทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของทีทำหรือว่าของผมที่ ทำให้ทีกิน เป็นไงสุดยอดนะ
อร่อยสุดยอดครับผม
นะครับ เข้าป่าเนี่ย กินอะไรแบบนี้ นะครับในบรรยากาศแบบนี้ได้ยินเสียงน้ำไหล มีความสุขมากๆครับทุกคน
ซึ่งเป็นบรรยากาศที่ หาที่ไหนไม่ได้นะ จะไปร้านอาหารหรูๆหรูแค่ไหนก็ไม่มีเสียงน้ำไหลแบบนี้นะไม่มีแน่นอนครับ
ไม่มีแน่นอน นะครับ
ไม่มีเสียงกบเสียงเขียดเสียงแมลงธรรมชาติแบบนี้แน่นอน
แต่การอยู่การกินของเรามันก็อาจจะไม่ได้สะดวกสบายไปมากเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะครับ เพราะมัน
ก็ตามสถานที่นะ
ใช่ครับ
แต่ละจุด
อืม
ว่าเราอยู่ในป่าเนี่ยเราจะหาความสะดวกสบายไม่มีหรอก ก็ต้องอยู่แบบอยู่ง่ายๆกินง่ายๆครับ ก็ทำตัวให้แบบเข้ากับธรรมชาตินะ ก็วิธีธรรมชาติวิธีคนป่า
ซึ่งทีหิวข้าวมากเมื่อช่วงเย็นนี้
อืมใช่ครับ
ตอนนี้มีอะไรตกลงท้องน่าจะ เริ่มดีขึ้นละ
ดีขึ้นแล้วครับ
อันนี้ถ้วยที่สองแล้วนะครับ
อืม
<laughs> ผมนี้ถ้วยแรกยังไม่หมดเลย กินเยอะๆนะเพื่อน เอาให้หมดเลยแหละ
นี่ก็น่าจะเยอะแล้วนะ
<laughs> ถ้วยที่สองผ่านไปถ้วยที่สามต้องผ่านมา
ใช่ครับ แต่ว่าถ้าถ้วยที่สามเนี่ยอาจจะต้องแอบหนักนะใครพูดเห็นไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวโดนแซว
อืม ยำปลากระป๋องหัวปลี อื้อหือ สุมไฟไว้กองโตๆนะครับ อยู่ในป่าลึกแบบนี้เนี่ย นะครับ กองไฟแสงสว่าง ควันไฟต่างๆนะครับ ช่วยให้เรานั้นปลอดภัยแน่นอนนะครับ ในระหว่างนี้เองเราก็กินข้าวเสร็จกันไปนะครับ แล้วก็ผมได้เหลือบ ไปเจอกับ เจ้ากบตัวหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นกบทูดนะครับทุกคน หรือว่ากบภูเขานั่นเองนะ เขาอยู่ยังจุดด้านบนนู้น นะครับ นู่นเลย เหมือนกำลังจะ ลงมาหาแหล่งน้ำยามดึกนะครับ ตอนนี้ยังอยู่บนบก เดี๋ยวเมื่อเช้าเนี่ยนะครับ อยากจะบอกพี่ๆเล่าถึงเหตุการณ์สักหน่อยหนึ่งนะครับ ซึ่งทีเจอกับอุบัติเหตุเล็กน้อย
อ๋อ ระหว่างเดินทางมานะครับผม
ครับ เป็นยังไงครับที
ก็เหมือนรถเนี่ยล้อสะบัดนะครับ ตกข้างทาง
ตกข้างทาง
ใช่ ซึ่งตรงนั้นเป็นหน้าผาด้วยนะครับ
ช่วงนั้นมันคล้ายๆเหมือนเป็นเนินชันลงภูเขาลงไปใช่ปะ
ใช่ครับผม ก็รถผมเนี่ยตกลงไปข้างหน้าเนี่ยลงไปในหน้าผาครึ่งหนึ่งนะครับ ดีที่ผมเนี่ยเบรกไว้แล้วก็มันจะมีไม้อยู่ท่อนหนึ่งเนี่ยมันค้ำรถผมไว้
อืม อ๋อ มันมันค้ำช่วงล้อหน้าไว้ใช่ไหม
ใช่ครับผมมันค้ำรถไว้ไม่งั้นก็น่าจะลงไปในเหี่ยวทั้งคนทั้งรถนะ
โอ้โห
อาจจะไม่ได้มาเดินป่า <laughs> แค่พี่ๆ เอฟ ซี ดูแล้วนะ
คือในช่วงแรกเนี่ย ผมรอทีประมาณเกือบจะห้านาทีนะครับ คือว่าเรามารถกันคนละคันนะ
ใช่ครับผม
นะครับ แล้วก็จุดที่เรามาเนี่ยมันเป็นหนทางที่จะยากลำบากสักหน่อยหนึ่งก็ยังโชคดีที่ทีบอกว่ามีเอ่อเป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านผ่านมาพอดีครับผมพอดีผมเนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือเขาถามว่าเป็นอะไรบอกว่ารถตกข้างทาง
ครับ อืม
ทีแรกเขานึกว่าทำคอนเทนต์นะ
<laughs> แต่ว่าไม่ใช่คอนเทนต์นะของจริงเลย
บอกว่า ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ครับช่วยผมด้วย
<laughs>
ก็พี่ๆเขาก็ช่วยไปเอ่อดึงรถขึ้นมาให้ผมนะครับถ้าดึงคนเดียวผมก็ดึงไม่ไหวครับแต่ก็อาจจะต้องรอพุทธสักพักหนึ่งอ่ะต้องรอให้พุทธลงไปหานะถึงจะดึงได้ครับผม
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับก็ยังโชคดีที่
ใช่
ขึ้นมายังปลอดภัย
ใช่ครับผมดวงยังแข็งอยู่นะ
นะครับถ้า ใช่ดวงยังแข็งก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปในครั้งนี้
<laughs> ใช่ครับผมก็ปลอดภัยก็ดีแล้วนะ
ปลอดภัยก็ดีละนะครับหาก
ทรัพย์สินภายนอกกลับมาหาใหม่ได้ครับ
ใช่ครับ ไปเดี๋ยวเรานอนพักกันแล้วนะ
ครับผม
ในค่ำคืนนี้ก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์นะครับ เช้ามาให้แล้วนะฮะทุกคนในตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลา เจ็ดโมงสิบห้านาทีด้วยกันนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะครับ นอนไปเมื่อคืนนี้ท่ามกลางเสียงน้ำไหลตลอดในค่ำคืนนะครับ ขอตัวพี่ๆเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ก็ครั้งนี้พาทุกคนมาเสพบรรยากาศยังผืนป่าลึก แต่ว่าน่าเสียดายไปหน่อยนะ เรามาเพียงแค่วันเดียว
ใช่ครับผม
นะครับ ถ้าหากมีโอกาสมาสัก สองสามคืนเนี่ย มันจะคุ้มค่ากับการเดินทางเข้ามานะครับ
ใช่ เพราะว่าเดินทางไกลมากๆเลย
ไกลมากๆ ซึ่งเวลานี้ก็ใกล้ๆที่จะแปดโมงเช้าแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบเร่งเท้ากลับไปที่บ้าน เพราะทีต้องไปเข้างานต่อ
ใช่ครับ
นะครับ ในช่วงเช้านี้หากเช่นไรแล้ว ผมกับทีก็ต้องขอลาพี่ๆไว้เพียงตรงนี้เลยนะครับ ไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ผมและทีจะร่วมเดินทางไปที่ไหนกันต่อนะครับ ก็ต้องให้พี่ๆฝากติดตามกันต่อไป
ครับผม
นะครับ ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม